พร้อมนะ
อ้าวนับหนึ่งเลยหนึ่งถึงร้อยครับ ดูอยู่นู้นครับหนึ่งถึงร้อยครับอยู่นู้นครับพี่น้อง นับเลย เดี๋ยวพ่อนี้ออกให้ก่อนพ่อนี้ออกให้ก่อนครับออกก่อนโอเคอ่ะเริ่มเลย หนึ่งนับเลย อ่า
เอาเยอะๆเป็นคุณครู
เออไม่ต้องมาเป็นคุณครูแล้วช้าในโรงเรียนเอาพอ ให้ไอ้น้องนับนับเลย
อืม
ใช่ละ
ก็อืม เยอะ
เยอะก็ต้องนับเอาเดี๋ยวปล่อยปล่อยช่วยเอาเลย
เยอะ เยอะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ต้องนับแต่ชาเราข้างบนก่อนหนึ่งในหนึ่งหนึ่งหนึ่ง่หนึ่งกี่มีหนึ่งกี่มีเอา
หนึ ง หนึ่ง
เอานับเลย
สอง
ห้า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 ไม่ไม่ไม่ตั้งใจเรียนละ พระเจ้าพอจะแม่ดูการ์ตูนเลย
สาม
นับไหมนับไหมเอาไหมเอาไหม่ไม่เอา
สี ห้า
อ่าแลน
เออ
นับหนึ่งก่อนครับ อ่าฮ่าฮ่า
หนึ่
นับแล
ง
เฉียโต๊ะ
สอง สาม สี่
ถูกต้อง
ห้า หกเจ็ด แปด เก้า
เก้าได้เท่าไหร่
สิบเอ็ด
ได้สิบเอ็ดอยู่ไหนสิบเอ็ดตรงไหน อ่าสิบเอ็ดตรงไหนอ่าเล่นลาวเล่นลาวหนึ่ง
อืม
เล่นไหนสิบเอ็ดตรงไหน
สิบเอ็ดโฟ
สิบเอ็ดตรงไหน
ตรงนี้ดิ
อ่าอ่าเล่นเล่นเล่น
อ่า
สิบเอ็ดตรงไหน
อย่าบังคับฉันจะจำที่เอ็ไม่ได้แล้ว
จำสิบเอ็ดไม่ได้ลาวนี่ปวดเมื่อเมื่อกี้เนาะเนาะสิบตรงไหนสิบตรงไหนเมื่อกี้สิบตรงไหนสิบเอ็ดอยู่กับลางเลขหกในเลขหกทีวีกรอบไป ไหน ในในในกรอบในกรอบ อ่ากรอบคือเลขหกในสิบเอ็ดอยู่กับลางเลขเลขหก สิบเอ็ดอยู่กับลางเลขหก
เอาอะไร
เอาหนับไม้เลยหนับนึ่งไม้เลยเอาหนับนึ่งไม้เลยลีลานะ
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พอไปสิบเอ็ดเริ่มเลย
เอาอยู่ก็สิบ
มาจ่ายรองมือก็ได้เอา นับเลย
หนึ่
สิบเอ็ด
งสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
จ่ายชา
สิบสี่สิบห้า
สิบสามสิบสี่
สิบสิบสิบสี่
เอาไหมสิบเอ็ดไหมสิบเอ็ดไหม
สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ถูกต้อง
สิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปด เก้า
ยี่
สิบ
ยี่สิบต่อไป
ยี่สิบเอ็ด
ถูกต้อง
ยี่สิบสอง
ถูกต้อง
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ถูกต้อง
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สาม
ยี่สิบสามสิบสามสิบเอ็ด
ไหนสามสิบเอ็ดข้างบนข้างบน
อืม
นี่สามสิบเอ็ดนี่เหล็กเหล็กเหล็กดูดูตั้งเกตเหล็กด้วยนี่สามสิบเอ็ด เอาขอไป สามสิบเอ็ดนับเลย น่าลาว
จะมัน
สามสิบเอ็ดอันนี้ นี่อันนี้สามสิบเอ็ดนี้เอาสามสิบเอ็ดนับเลย
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่าชี้ชี้พี่นั่นแหละ
น้องใช่ไหม
ถูกต้อง ต่อเลยสามสิบเอ็ดแล้วต่อเลย
สามสิบสามสามสิบสี่
สามสิบสอง
สามสิบสอง
อ่าเล่น ไม่ตั้งใจเรียนอะไร
วันก็จะจำไม่ได้
แต่จำไม่ได้ปืนละสามสิบเอ็ดแล้ว อืมนี่ สามสิบเอ็ดพอไม่ชี้ให้เลยนะต่อไปสามสิบเท่าไหร่ ดีเราจะไม่ต้องดูการ์ตูนเลย ดีไม่ต้องเรียกก็ได้แต่ชาไม่ต้องดูการ์ตูนเลยพอแม่ดูเลย แต่ดูกันหน้าเลยสามสิบเอ็ดแล้ว อันไหนสามเอ็ด ไม่ใช่อ่าอ่าไหนสามเอ็ดจำไม่ได้เลยเดี๋ยว
จำไม่ได้
จำไม่ได้ปืนบอยชีเลยเดี๋ยว
มันฉันจะมัน
อืม อืมเอาไปขึ้นไป ยืน ไปต่อเลย เอา เอาเริ่ม